สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทาง สี่ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางสี่ลาวเช้านะครับพี่ๆวันที่เช้าวันที่สิบเจ็ดเนาะนะครับพี่ๆก็ แนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดนะครับวันนี้เนาะเช้าวันนี้วันที่สิบแปดนะครับถ้าเกิดว่าแนวทางยังเดินไม่ดีเดี๋ยวผมจะขอไม่ลงในช่องทาง YouTube แล้วนะครับก็จะลงไว้แค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆเนาะ นะครับเนาะก็แนวทางเราเดินไม่ดีผมก็ไม่อยากลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับพี่ๆแต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะครับถ้าเกิดคืนนี้นะครับแนวทางเรานะครับยังมาอยู่ก็จะลงปกตินะครับแต่ถ้าเกิดแนวทางไม่ไม่มาเนาะผมก็จะขอหยุดลงในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆเนาะนะครับผมเอาเป็นว่าเรามาลุ้นด้วยกันว่าค่ำคืนนี้ขอให้แนวทางมาเด้งๆปังๆทั้งสี่รอบก็แล้วกันนะครับก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับผม สำหรับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไม่มีบ้านเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ สำหรับลาวประตูชัยนะครับพี่ๆลาวประตูชัยเนี่ยผมให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดเนาะ รูดเจ็ดนะครับพี่ๆหนึ่งกับเจ็ดรูดเจ็ดตัวเน้น เจ็ดหกนะครับ เจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ อันนี้ลาวประตูชัยนะครับตีห้าสี่สิบห้านะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับหกโมงสี่สิบห้าผมให้ศูนย์กับสี่นะครับ ให้ศูนย์กับสี่นะครับ ตัวเน้น ศูนย์สี่ สี่สี่นะครับแล้วก็ ศูนย์เก้านะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ ก็ถ้าใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวผมได้เก้ากับห้านะครับได้เก้ากับห้าตัวเน้น ห้าศูนย์ ห้าสามนะครับ แล้วก็ เก้าสามนะครับผม ตัวเจาะนะครับเจาะให้สามคู่นะครับผม ส่วนลาวextraนะครับลาวextra แปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับผมได้ศูนย์กับหกนะครับ ได้ศูนย์กับหกนะครับผมตัวเน้น หกแปด หกแปดนะครับพี่ๆแล้วก็ หกห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมนี่เลยนะครับก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ต้องตามผมทุกคลิปนะครับทุกรอบก็ได้นะครับเอาที่ตัวเลขนะครับโดนใจพี่ๆสมาชิกก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าแนวทางเราจะเดินดีต่อหรือว่าจะหยุดนะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ